สบายดีพี่น้องสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องตอนนี้หลังจากที่เข้ามาพักอยู่ห้องแคมอ่าโบ๊บ๊ทักสื่อห้องแคมมันพราโมเมนต์ห้องแคมมันเป็นปบ้านแบบบ้านพักบ้านพักพี่น้องแต่แบบขอยรู้สึกว่าโอเคแล้วพี่น้องขึ้นละหนึ่งเซนกีบแถมแบบมีน้ำหอยเนาะน้ำหอยน,น้ำเย็นแต่ว่าซาซังก้อยิ่นเปิดน้ำหอย <c oughs> มาเป็ด <c oughs> อ่ะพี่น้องหลังจากที่เข้าแบบเย็นเย็นนอนอยู่นี่คืนหนึ่งนาะเตรียม ตอนนี้เ้าก็เตรียมโต้แต่งโตัว,ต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 วยังเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเ้าสิออกจากห้องแฮ่มน้องพี่น้องเดี๋ยวเ้าสิไปเรียกพี่จอนนี่จะา้าบอแล้วแล,แล้วมาจากไกลอะไรแล้วป่ะนี่ห้องเก็บของเรียบร้อยแล้วได้พี่น้องเก็บของดได้หมดเมีแต่ออกเดินทางด้ยก่ะแมนห้องอันนี้บ้านพักอยู่นี่แกอยู่เป็นแถวแถวทางไปตาดคู่ขนาดพี่น้องบวชไกลน้องท้าเพลย์อยากมาพักก็มาพักได้อุ้ยมีการ รีวิวบาดผักเพระาะว่ามันกระสมเหตุ <c oughs> สมผลเนาะนพี่น้องมันสูงแล้วคาะออกมาจากตัดคู่ก่ะวอดน,นี้บ่อไกลจากตาดัดคู่เป็นไหนประมาณสี่ห้ากิโลนี่ยน้อพี่น้องประมาณนี้เด้อไะพ<ะ>ี่น้องเดี๋ยวเขาเก็บของจะเก็บแดดหรือเป่เก็บแดดเลยไปออกเดินทางมา <c oughs> เ้าสิไปไซต์ต <c oughs> ่อเนาะพี่น้องเมื่อนี้ว่าสิผ้าเอลยก้อยกับพี่จอนไปแวะบางที่อาจจะได้แวะคาเฟ่อันน่ะเจ้าเคยไปหรือเป่บ่คาเฟ่เราเบิดทันได้ปะโอ้โหกเพื่อน โอยอันนี้ัแต่บาอย่าปลกกินบเป็นแต่ก็อยากอยู่เลยติป่ะอันนี้อะตอนนี้เขากะออกมาแล้วออกซวยอยู่เนาะแปดกมุงยังเหลือโหลดเท้าสองขัดปเอาหนูกุญแจของไปขึ้นอันนี้ก่อขึ้นแม่บ้าน อ่ะถือกุญแจห้องไปเริ่มอากาศดีเนาะปากช่อง เดี๋ยวเอาขึ้นคนข้างได้เมาเห็นปะเป็นปะเรี้ยกปิเรียกเรียงมาแล้วคะ่ะสวัสดีค่ะสวัสดีครับสวัสดี <c> Good <oughs> morning นอนหลับไหมเมื่อคืนหลับสบายเลย อากาศแถวนี้เย็นดีเนาะอากาศแบบเย็นแห้งแต่เย็นอ่าสวัสดีอลูกกุญแจของมากขึ้นให้พี่รีวิวที่พักที่นี่หน่อยค่ะที่พักที่นี่แล้วธรรมชาติดีอ่าพี่ไม่คิดว่ามันคุ้มค่ะกับราคาเนาะนะขอบใจเดอ้อ <laughs> ลำนาใหม่ครับพี่เจ็บเจ็บขาไหมอ้าวออมันอาจสิแบบที่ซื้อมาจากถูกแไหรมีร้านต่ำรถตังไหม นานๆจะมีจ้ะแต่นจริงเนี่ยหมดลมขีโบต้นกันเด้อนี่หนทางมันทรหราตายป่ะห้องก็ต้องโบดออกไปหาหลานสองจ้ะเนาะตัวเบาๆเองเนาะอ่าฮะหมดได้ไหมหรือจะให้ผมได้เ เดี๋ยวไปถามร้านค้าตรงนี้เราจะได้รู้ว่าไปทางไหนอ๋อข้อคีข้อคีไปตามทางอะโอเคถามอะไรโอเคแฮะต้องมีเรื่องตื่นเต้นแต่เช้าเลยไหมอันนี้อะปกติครั้งนี้รถขั้นนี้มันบม่ได้ใส่ลมดิจ้ะ แ <S reading> ม่นปะมันค like oh ือบ่มีหมองสูบล้มเออมีมีมีเนาะเดี๋ยวเราออกเดินทางพี่น่องบาสีพาพี่จอนนี่ไปแวะคาเฟ่อันน่ะระเบิดก่อนคับเนาะกินกาแฟเอฮ้ยกินกาแฟจ้ะโอเคไปตอนนี้เขากลัาหอดลานหานอ่าหมายถึงผี่ที่เราอยู่ไทยวะอยู่จังหวัดระยอง แมนแมนไรอยองตอนนี้เข้ากับเอารถที่เข้าเช่ามาน้อพี่น้องมาอันนี้เปลี่ยนยางเพราะว่ามันหัวนะนาชียับยับตะปูบะไม่เหย, ب, เหยียบมัสักก๊งรถเช่ารถเช่า ี่ยังก็เลยบม,มน่าจ้ะนะและยองมันสิเป็นอ่าทะเลแล้วก็เป็นสวนพนมใหม่ราย อพี่เจ๊แพ้อยู่วะจ๊ะเพชรบุรีเพชรบุรีเนาะสไตล์ตัดหลายเนาะเพชรบุรีเนาะหุ่นจักกันโดนเหรอบออ๋อหุหุ่นจักกันโดนเหรอวะจ๊ะได้ได้เดือนแล้วโดยโดยพาผีเพิ่นมาเที่ยว โอกาสหน้ามาหมเ่อเสือนี่มีเซนนมวนีอเสืออ๋ออยากอยากไปตัดแต่งเสื้ออ๋อแต่เข้าวาทางไปมันยากลายนะก็เลอกไปไปต้องย่างไกลนะเดียเฮ้เอารถไดบบอฮอดเลยนนาอยฮอดบอหอด อุ้ยเม่ต okay? ัตัวยึดาเสื้องแมนัดตัยึดเสือเป็นตัดที่แบบง่ามแห้งธรรมชาติดีเป็นผู้เป็นพาเป็นเฮลเลยประมาณจากเราเหอเดี๋ยวเพิ่งจะตัดตัยึดเสื้อเป็นตระยาเฮ้บอกคนไทยบอก แบบขึ้นขึ้นขึ้นนั้งะเนังอ่งกอดเนังเข้าเป็นเทวเป็นยังตอมนลาตะตคูนี่เขาต้มเตยนเี้แวตัวตัวเดิมไหมตัวนั้นไปทำอาามด้ๆจพอรังเต็มฝรั่งไร รัดผ้ามาอีกที่หนึ่งเนาะตอนทวิทไปใหม่บาสิพ้าใหญยก้อยแะไรกะัพี่จอนนี่แวะคาเฟท่ทีมันเป็นดูกระเบิดเนาะพี่น้องแต่วบาเอ,อ้เาแวะคาเฟ่อื่นแล้วกันเลยบ,ลแบบ่แบะไรแกันเลยแบบมาอาตาดเนื่องคือเก่าเนาะพี่น้องมาตัดเนื้อเพราะว่ตาตัดเนื้อเป็นตัดที่แบบงามนะพี่น้องที่มากที่เข้ามากเนาะก็เลยมาแวะ แบบเดี๋ยวฮาวเวอรกินข้าวก่อนเนาะพี่น้องท่านไดนกินข้าวเช้าตอนนี้จะเป็นเวลาอะไรเพลินแล้วพี่น้องเพลินเที่ยงไก่สิเที่ยงแล้วเนาะช่วงนี้รู้สึกว่าสถานที่ท่องเที่ยวอ่ะคนหลายกว่าปกติเนาะแบบมันหนาสิเป็นย่ำคนมักมาท่องเที่ยวพี่น้องแต่ถ้าเป็นหนาฝนอ่ะคนสิบ่ค่อยได้ แต่อากาศสดีแห้งพี่น้องค่ะเป็นหนาคนเป็นยังไงบ้างคะอิ่มมากเลยตอนนี้ <c oughs> เดินย่อยก่อนเนาะสถานที่เก่าที่เก่าเวลาไม่เดิมครั้งที่สอง ที่สองนะเขียะเคยมาขังท uh huh. okay. okay. hey, mm ี่สองลงไปเอาละอายน้ำเนาะรูบ้างข้าสี่แบกินข้าวก่อนเออกินข้าวก่อนก็ได้เนาะโอเคสวัสดีสวัสดีโอเคกามายคงไงสวัสดีช่องเที่จเจ ทุกคนตอนนี้เฮอกาับกินเขาแล้วพี่น้องมังยานนีเข้าไปกินเขาหน่อยหนึ่งเนาะกินเขาแป๊บเดียวแล้วกาสีฮอกระซียางลงไปเล่นอาตัดเนื้อหูซึกแบบอะเมื่อน,นี้นักท่องเที่ยวแบบ้ายแห้งพี่น้องช่องนี้แบบลายอีลีเดี๋ยวฮาสีลงยางไปเบิงนา้าอยู่ข้างลุ่ม บรรยากาศอากาศดีได้พี่น้องแถวนี้เพาราะว่ามันเป็นปากช่องมันเป็นบอนที่อากาศดีอากาศเย็นครั้งที่สองของพี่จอนนี่เนาะพี่น้องลงมาดูข้างล่างเนานะโอเคฮัลโหลพี่วา <c oughs> นถ่ายเหรอฮะพี่ไ่ถ่ายถ่ายแล้วไปฮัลโหลพี่วาน this is our final destination for today, our last waterfall for today. Uh, highly recommend it. Uh, we're going to walk down the bottom and have a look. we've been here before, but second time it's still it's still exciting let's go bye <ไป> <laughs> นักท่องเที่ยวแบบยางร้ายขนาดนอ้องร้ายแห้งเดี๋ยวหฮาสิเดินไปข้างล่าง <laughs> ตรงนี้เรียกว่าอะไรนะตาดเยื่องงตาดเยือ,รอประมาณ4กิโลจากปักเส จากปากเซมากกับประมาณประมาณกี่นาทีค <30, S 1> รสามสามสิบแปดกิโลจ้ะสามสิบแปดกิโลก็ครึ่งชนะ uh huh. ั่วโมงเนาะอ่าฮะครึ่งชั่วโมงตาดเยื่ยงอืม so this waterfall is called ตาดเยื่ยง waterfall it's approximately about 38 kilometer <laughs> from the capital city um, ปากเซ <laughs> ปากเซปากเซ city อ่าฮะ about half hour on the on the scooter very slow scooter ไม่เข้าใจอะไรเลยมึนตุ๊บปปพี่น้องเดี๋ยวฮะสีลงไปทางล่างเนาะเป็นเชือที่สองที่ที่จอนนี้สียางล่งไปทางล่างเป็นหนึ่งมจากขังนตอนยางล่งไปคุณคิดยังไง สุดยอดอ่ะเหนื่อยมากเหรอครับแต่แบบละอองน้ําอ่ะเนาะมันลงไปข้างล่างอ่ะแบบน้ําจะมีละอองคือสวยมากนั่งได้ทั้งวันเลยนะข้างล่างอะ uh ่ะ huh. ถ้าถ้าถ,ถ้าจะให้นั่งข้างล่างนั่งได้ทั้งวันมีเบียร์ทั้งหกกระป๋องนะหก <laughs> กระป๋อง <laughs> หลายคนหลายคนห <laughs> ร <laughs> <laughs> ือว่าคุณจะกินคนเดียวหกกระป๋อง <laughs> น้องเดี๋ยวข้ายยางลงไปข้างล่างเนาะเทือนี่เป็นเทือที่ซ้อมของเดยก้อยแมนบอสที่มาอะมาประมาณเทือที่สามเทือที่สี่แล้วพี่น้องมาเทือดใดกับประทับใจเพราะว่ายุนี่มันเป็นธรรมชาติมันแบบอากาศเย็นเนาะพี่น้องแต่มีน้ำตกให้เขาเบิ่งพลองไปเชิญค่ะ มัเ no <si ียร์ตัดอยี่ด้นนาเหอนนี้ไล่ันดีน่แน้ำเด้อพี่นองสาไทยอยากมัเทียวสถานที่ที่แบบว่ามันเป็นธรรมชาติมาต่อมาที่นี่น้ำตกตัดเยื่อเนาะเมื่อไปเจเมื่อจะได้เ่องก่าง้อง สู้ๆสู้ค่ะ <laughs> ไปเลยค่ะป้าบอกว่าเขาอายุ67เขายังขึ้นได้เลยไวจะว่าใหม่เอียงวะคือใหม่อังนะเนาะ ไม่ยังมาบ,าบ้านเขาก็ไปซานหัวทั้นะเออไม่คือท้วซานหัว,หวต้องมากึกจบแบบนี้หี้นไ,นไนอนงอกเนาะผัดอันนี้รักดีดีค,อคือรักดกลีองยินพยิ่งขาอยากลมางลุงเนาะยี่งขา้างเสียง เย็นนี้ก็แกะไม้นะครับหาไม้ก่อนก็ได้เอง สบายเนาะพี่น้องทาเป็นหน้าพ้นหน้านๆๆามสิได้เวอร์อยู่เด้อมาเนี่ยไร่มีเบื่อเนาะหานเนี่ยเนาะคอยบุเบื่อทุกกาน,น,นสถานที่ที่แบบว่าบ่มีวันเบื่อเนะเนี่ยคอยยังบ่เบื่อดได้ไหมมองดิ โอรี่ตรงนี้แกงนี่ห่าตากล้อง okay, โอเคดีหรอพี่เฮาสิมาเนาะแต่ว่ารักกินไปแหละพี่น้องน้ำทา่าที่นี่มันอาจดทได้ยินเสียงหนาแน่เด้อพี่น้องเพราะเราอยากกินอันใหญ่ตากล้องชีกไหมตากล้องชีกกินมาแล้ว ้ยวนยาดูดีดูหน้ามันเปี้ย <laughs> วหวาน,มนอมเปี้ยวแต่นะก้องละแสงแสงนดงนนะด น้าอืมไปยงน้ำตะแบบยางงามเลยเนาะทุกคน่ะเดี๋ยวเฮาสิคืนแล้วพี่น่องตนอน,น

เนี่ยที่ได้ยินเสียงน้ำเนี่ยเด้อพี่นอ้องเชิญค่ะแซ <c oughs> ่บยังบ่รอ,อร่อยไหมอร่อยหวานอมเปีีกยวานรูร้สุดท้า ทุกคนตอนนี้หอาก็ขึ้นมากจากตัดเนีลยนะพี่น้องยางเพราะคันได้ลงไปแลลวก็ยางขึ้นมากเนาะบอกเลยเลยว่าเมื่อยขนาดใช้พลังงานไปแบบอย่างรายเนาะบอกได้เลยว่าเงือเงือะไรพี่คิดว่ายังอยากมาอีกไหมมาสถานที่นี้มามาได้ตลอดละ แต่รับหน้ามา oh. เดี๋ยวเอาเอา,เอากางเกงขาสั้นมาเล่นน้ำกันเนาะโอเคเอากางเกงขาสั้นอยากโ<า>ดนน้ำเ<ห>นาะพี่ใหม่ว่ามันมันหนาจะเย็นอนะ่ะถ้าเขาลงไปแล้วก็บแบบเออใส่กางเกงขาสั้นแล้วก็ไปเล่นน้ำอเออแบบ<อ>เย็นเพราะขึนข้นเพาขึ้นบันไดมาเขาอาจสิบโบมื่อยขนาดนี้ว่ะนี่ยอากาศยุ่งๆเย็ๆแล้วก็ย่างบันไดแบบตอนเนี้ยถ้ามีกางเกงขาสั้นนะไม่ใช่กางเกงกางเกงเล่นน้ำอ่ะเนาะอือฮะ ดดแต่ว่าพี่อะลงบ่ไหนคือเก่าจะเพราะว่าแพ้อ๋อรอบหน้าไงรอบหน้ารอบหน้าอ๋อถ้ารอบหนาแพ้หายกะคอยถามมีโอกาสได้มากอีกอะเอาเก่งเกียงไม้เหร่น,น้ำเอาเสื้อมาปูนั่งเนาะให้คะแนนในการเที่ยววันนี้หน่อยค่ะเท่าไหรส่สิบ,สบเต็มสิบสิบเต็มสิบโอเค สุดยอดแค่คะแนนนะครับอสนุกค่ะวันนี้ให้เต็มสิบเลยเต็มสิบเนาะสิบเต็มสิบแต่ตอนขึ้นมาบันไดเนี่ยเอาเรื่องอยู่ถ้ามีสลิงดึงก็ดีเนาะเฮ้ยไม่ไม่เท่าไหร่หรอกโอเคอยู่ไม่เท่าไหร่ okay, อรอกกําลังกายตอนนี้ได้แล้วออกกําลังกายออกกําลังกายเนาะนเข้ามาเป็นบุนบัตนึงที่หมะ ให้กี่คะแนนอ่าสิบเต็มสิบแมนวาจ้ะโอ้พี่ไห้ิตเต็มสิบพี่ไม่ก็ต้องให้สิบให้ร้อยเต็มสิบโอ้ไปพี่น้องเดี๋ยวเข้าออกจากนี่แล้วเขากะสีเมื่อพักอยู่ปักเส้นหนึ่งขึ้นเนาะเพราะว่าพี่จะกลับอันนี้จะกลับมืออื่นเนาะพี่น้อง ุ่งนี้กลับพรุ่งนี้ก็กลับไประยองกลับไประยองเดี๋ยวแล้วก็ทางญาติเขาหยุดงานกันหมดแล้วเขารอเที่ยวเดี๋ยวพาเขาจะพาไปไม่รู้ว่าจะไปไหนต่อต้องไปหากินทุเรียน่แน่ๆแล้วหมดกับทุเรียนไปแปดเก้าพันบาทแล้วยังไม่อิ่มเลยกินหลายคนอยู่เพราะว่าที่ชอบกินทุเรียนเนาะเดี๋ยวไปลุยสวนทุเรียนไม่รู้ว่าเขาจะมีหรือเปล่ากลับ พอพีเพิ่นพี่จอนนี่เนาะสีกลับละย่องพรุ่งนี้เนาะพี่น้องเมื่อแรกอาจสะได้พักอยู่ปากเซหนึ่งคืนเนาะบางที่อาจจะหม่ก็เก่อยนาสีได้แบบก็เ่อยก้อยหนาสีพักเป็นหมู่พีเพิ่์นคืนหนึ่งเนาะพี่น้องก้ะก็้งงพีเพิ่นกลับไทยแล้วเข้าจังสีได้แยกย้ายเนาะพี่น้องฮจะมาอีกเมื่อไหร่คะคิดว่าคิดว่าสีมาอีกอยู่แล้วจะชักสักสี่เดือนสามสี่เดือนเนาะฮต้องดูก่อนว่า ว่าจะว่างบอเนาะที่ทํางานให้หยุดเมื่อไหร่ก็มามาได้แต่ไม่น่าจะนานนะหรือว่าพี่จะกลับไปแล้วไม่กลับมาอีกเลยหลังแล้วแต่หนูคิดว่าอย่างน้อยนี่ก็ต้องปีหรือสองปีพี่จะมาเพราะว่าเดือนนี้ไวแน่ถึงปีแน่นอนไม่ถึงปีแน่นอนโอเคมันหยุดเยอะมันหยุดเยอะอยู่ไปพี่น้องเดี๋ยวเราเดินทางต่อเนาะก้าวเมื่อปากเซก็ประมาณ40กว่ากิโลเี่นนะมั้งประมาณนี้เนาะพี่น้องไป